สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะวันนี้ครับผม สายด่วนจากกทมครับผมเนาะมาแล้วครับผม เอฟ ซี ทางช่องไลน์มาถามโทรมาถามไลน์มาครับผมเนาะมาแล้วครับ ลูกชิ้นคำแพงคำแพงคำแพงกำลังดื้อครับคุณนะคุณนะคุณคำแพง วันนี้น่ะ ให้เลขออกห้าเก้านะ พ่อซื้อเยอะมากห้าเก้างวดนี้นี่ครับคำแพงครับผมกำลังดื้อครับผมเนาะหน้าตีมากเลยนะคุณนะคุณนะเก่งมากเลยลูกพ่อจ๋านี่ ลูกสาวหลายพ่อจ๋านี่ครับคำแพง <laughs> จ้า อันนี้
เต้น มาซะ
คุณภรรยา
ใช่เด้อ
นี่ครับผม มาแล้วครับผม สายด่วนครับผมเนาะงวดนี้แม่ให้มาครับผมเนาะห้าบนตัวเดียวครับ ไม่จับคู่ให้นะครับผมเด้อไม่จับคู่ให้ครับห้าตัวเดียวครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับห้าบนอย่างเดียว เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วครับผม เกือบบ่ายสองแล้วนี่ครับเพราะว่าผมลงในกลุ่มไปแล้วครับผมเนาะวิ่งบนห้าตัวเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะตามนี้ครับด่วนด่วนด่วนครับ วิ่งบนห้าตัวเดียวครับ ไม่จับคู่ให้นะครับคำแพงคุณหนักคุณหนัก
พ่อขีดแม่ให้ยังเอามา
คำแพง
สกปรกเห็นบ่แอกนี่หนูทำแม่ทำไมคะสกปรกเนี่ย
เก่งมากเลยนะคำแพงนะ
นี่สกปรกแอะขี้เดียดเห็นบ่
นี่ครับ อย่าเลี่ยลูกสกปรก
แอกแอกขี้เดียดนี่เนี่ยปิดไว้ นี่แม่บอกจังไงเฮ้ย
เก่งมากเลยนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ
ปิดไว้ค่ะ บ๊ายบายเอฟ
ด่วนด่วนด่วนครับ
ซีหน่อย
บ๊ายบายกันเร็วจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บด้วย
เก่งมากเลย คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม